กล้วยแต่ละหวีเนี่ยจะมีใบห่างกัน1 เมตร อย่าให้ใกล้กันเกิน2 เมตรเดี๋ยวมันชนกันแล้วมันจะไม่ออกลูกแล้วแต่ละกอเนี่ยแต่ละกอเนี่ยมันก็จะออกประมาณเก็บไว้สัก4 หน่อ เพื่อให้หมุนเวียนกันออกลูกกินตลอดทั้งปีถ้ามี2 กอนะ ครอบครัวนั้นจะได้กิน8 ต้น ต้นละเดือนหนึ่งหมุนเวียนไปก็ได้8 เดือนแต่ไม่3 กอจะได้กินทั้งปี ทีนี้กล้วยที่ออกมาเนี่ยนะ เครือกล้วยเนี่ย มันจะคว่ำอย่างนี้ ยาวลงอย่างนี้ ถ้าใครซื้อกล้วยแล้วกล้วยออกลูกเป็นอย่างนี้นะ อันนี้กล้วยป่านะมันจะขึ้นอย่างนี้ กล้วยป่ากินแล้ว มันจะไม่ดีมันตั้งอย่างนี้กินแล้วจะห้อยนะ ถ้ากล้วยบ้านกินมันห้อยกินแล้วจะตั้งนะ จริงๆอันนี้วิเศษจริงๆเป็นยาวิเศษทำให้มีพลังมหาศาล ทีนี้เวลา ซื้อกล้วย เราไม่ได้ปลูกเดี๋ยวปลูกอีกเรื่องนะซื้อกล้วย กรุณา อย่าไปซื้อแบบนี้นะ กล้วยอ่อนมาก กล้วยอย่างเงี้ยอ่อนมาก มันมีเหลี่ยม กล้วยยังไม่แก่ ถ้ากล้วยแก่เหลี่ยมจะหายหมด ไม่ต้องเอาลูกใหญ่นะ ให้เลือกกล้วยที่กลมๆลูกเล็กลูกใหญ่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เลือกให้มันกลมนะ เวลาไปเลือกกล้วยซื้อเนี่ย หวีนี้เนี่ยจะอร่อยกว่าหวีนี้ เพราะหวีนี้อ่อนมากอันนี้แก่ตอนที่เอามานี่เขียวเหมือนกันหมดนะแต่มองไม่ออกว่าแก่หรืออ่อนดูที่ว่ากลมไม่กลม อย่างนี้อ่อน อย่างนี้ก็ยังอ่อนอยู่อ่อนหมดเลยเนี่ยกล้วยนี่อ่อนหมด ต้องให้ดีคือกลมอันที่สองหนึ่งดูกล้วยให้กลม เพราะว่ามันจะแก่เต็มที่ แล้วในหนึ่งเครือนี่มันแล้วแต่เลยนะ วิธีเลือกที่สองคือเลือกนับ กล้วยว่ามีกี่ลูกในหนึ่งหวี ที่ หวีเนี่ยมีกี่ลูกเดาสิ เดา ผิดหมดเลยนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 18ลูกอันนี้หัวเครือ อันนี้กลางเครือ2 4 6 8 10 12 14 15ลูกกลางเครือ14 ถึง 15ลูกคือกลางเครือเข้าใจไหมหัวต้นเครือนี่จะมีเกิน14 15ไม่ค่อยดี มันมาแล้วอาหารมันมาเลี้ยงกลางเครือมากที่สุดซื้อกล้วยซื้อ14 15ลูกต่อหวีจำไว้นะ แล้วให้ลูกโตเต็มที่ อันนี้เนี่ยอ่อนมาก2 4 6 8 10 12 14 16 18ไม่ต้องเอานับลูกเยอะนะเพราะว่าวิตามินต่างๆสู้14 15ลูกไม่ได้นะ อันนี้คือการเลือกกล้วย แล้วอย่าเลือกกล้วยที่มันสุกอย่างนี้ไปถึงบ้านช้ำกินไม่ได้ละ นี่อย่างเงี้ยช้ำแล้วเนี่ย ให้ซื้อกล้วยเขียวๆอย่างนี้เลยอันนี้ช้ำแล้วกินไม่ได้แล้วเน่าแล้ว ซื้ออย่างนี้เลยนะเขียวๆเลยนะ เสร็จแล้วไปถึงบ้าน ฉีกออกไม่ต้องใช้มีดนะ เขียวนี่ขว้างหัวมันแตกไม่ช้ำนะเนี่ยไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้มีดเลยนะ เห็นไหมครับฉีกออกไว้เงี้ย ฉีกมันไว้เงี้ย แล้วประมาณ 2-3 วันมันจะสุก แล้วแต่ว่ามันอ่อนขนาดไหนอ่อนมากก็สุกช้า ถ้ามันแก่ วันเดียวสุกเลย ทีนี้เวลามันสุกเนี่ยอย่างเงี้ยวางไว้อย่างเงี้ยนะ วางทิ้งไว้ ถ้ามันสุกกำลังที่จะเก็บเข้า กำลังจะเก็บเข้าตู้เย็นได้ ต้องเลือกอันนี้สุกกันไปแล้ว ต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นทันทีเลยนะเหลือสุกประมาณเขียวเนี่ยอย่าให้เกิน อย่าให้ต่ำกว่า 5% มันจะค่อยๆสุกเหลืองขึ้นเรื่อยๆเหลืองขึ้นเรื่อยๆ จนมันเหลือประมาณ 10% อย่างเงี้ยสุกไปละอย่างเงี้ยไม่ดีละ เก็บไม่ได้นานแล้วเนี่ยจับนิ่มละ มันจะต้องแข็งนิดๆอันเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าใครซื้อกล้วยอย่างเงี้ยไหมผมอะใช้ไม่ได้ไม่ผ่าน เราไม่ต้องไปมีดตัดนะพอมีดตัดปุ๊บช้ำหมดเลย ดึงเงี้ยเวลาฉีกเนี่ยนะ ฉีกเนี่ยนะ จับก้านนะจับก้านฉีกนะ อย่าไปจับตัวฉีกนะ มันช้ำช้ำแล้วก็เก็บไม่ได้เก็บได้แต่เก็บไม่ได้นาน2 วันนี่จะเน่า แต่อย่างนี้ละ15 วันก็ไม่เน่า เนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆไม่ต้องใช้มีดใครที่ตัดกล้วยมาให้ผมเงี้ยเนี่ยถือว่า ไม่ผ่านสอบไม่ผ่านนะ ไม่ต้องใช้มีดเลย แล้วฉีกได้ทั้งหวีเลยพอตัดมาจากต้นก็ฉีกออกอย่างนี้เลย วางเก็บไว้ แล้วอย่างนี้เนี่ย ยังดิบกันไปยังใส่ตู้เย็นไม่ได้อันนี้ใกล้เคียงละ ผมที่บ้านผมก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้ ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วเก็บเข้าถุงเอาถือดิ วิธีการเก็บเข้าถุงก็คือหากระดาษอะไรก็ได้ ถ้าหนานิดนึงทั้งสองชั้นก็ได้นะ ใส่ไปในถุงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยมันเย็นเกินไปเวลาอยู่ในตู้เย็น แล้วก็เก็บเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้พอดีเก็บนะ นี่เก็บได้เก็บเลย รับรองถ้าเขียวๆงี้แล้วเก็บในลักษณะแบบขนาดนี้นะ ทุกลูกจะได้กินหมดไม่เสียไม่เน่า เก็บเข้าไปหมดเลยนะ อันนี้ต้องรีบเก็บแล้วเดี๋ยวต้องใส่ตู้เย็นละเพราะว่าเดี๋ยวจะเน่าแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วเนี่ย2 วันไม่กินเน่าแล้วเนี่ยเพราะว่ามันช้ำช้ำจากอะไรช้ำจากการถูกนวดเค้นจากการเอามีดไปกรีดมาเนี่ย เอามีดไปกรีดมันจะจับโอ้โหเนี่ยเฉือนนี่นะกว่าจะขาดนะ อันนี้ไม่ต้องเฉือนเลยดึงมันดึงตามเส้นใหญ่อันนี้ตัดขวางเส้นใหญ่ อย่างนี้ เดี๋ยวต้องกินให้หมดวันนี้เดี๋ยวเน่าหมดละ เรียกยิ่งปีนี้เอาไปกรุงเทพไม่ได้ละเน่าละเพราะว่าช้ำมาก แล้ว ถ้าเราดึงออกจากหวีเนี่ยนะ มันจะสุก ช้ากว่า อยู่ในหวี ถ้ามันอยู่ในเครือมันจะสุกเร็วกว่าอยู่ในหวีเพราะตัวที่กระตุ้นให้การสุกมันอยู่ที่ จากการก้านที่ออกมาเนี่ย ทีนี้เราเก็บไว้ วันพรุ่งนี้จะกิน4 ลูกตอนเช้าตอนเย็นก็เอามาวางไว้ นอกตู้เย็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ฝาดมันจะไม่อร่อยวางไว้ ตอนเย็นทุกวันผมก็จะวางนอกตู้เย็นไว้แล้วมันจะเย็นหายเย็นพอดีเช้ากำลังกินเลย ทีนี้วิธีการกินกล้วยก็ต้องกินให้เป็นนะ อย่ากินจากก้นมานะ ไม่ได้ ต้องกินจากบนลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้กำลังกินเลยได้เนี่ยเดี๋ยวไปแจกเลยกินแล้วรู้สึกไงแจกคนละลูกไป เอาแจกคนละลูก อันนี้กินได้ละกำลังกินรักษาโรคหลายโรคมากนะ หนึ่ง ใครนอนไม่หลับให้กินกล้วย ไม่ต้องก่อนนอนหลังก่อนอาหารเย็น2 ลูกกินจากข้างบนลงมานะ คำแรกจะฝาดนิดๆถ้าไม่ฝาดเราใช้ไม่ได้นะ กินจากข้างบนลงมาเพราะว่าข้างบนจะฝาดพอถึงโคนมันจะสุกมันจะหวาน ถ้ากินอย่างนี้แล้วจะกินได้ทุกลูกแล้วไม่เบื่อ คนที่กินกล้วยแล้วเบื่อก็คือกินคำแรกมันหวานอร่อยพอกินตรงบนมันไม่อร่อยฝาดคำลูกต่อไปไม่อยากกินละ ไม่เชื่อลองกินเลย เอาละ อร่อยมาก ในกล้วยน้ำว้า1 ลูก ที่กำลังสุกกำลังกินเนี่ยนะ องค์ประกอบแคลเซียมสูงสุดเมื่อมันถูกความร้อน โดยเฉพาะกล้วยปิ้ง แต่ถ้าอยู่อย่างนี้แคลเซียมมีพอสมควรไม่พอ กินกล้วยปิ้งแทนกินแคลเซียมเป็นเม็ดๆได้เลยไม่ต้องไปซื้อเลย แคลเซียมมันจะอยู่ในสภาพที่ดูดซึมได้เร็วเป็น 5-6 เท่าถ้าไปถูกความร้อนทำคือกล้วยบดชี ในกล้วยนี้มีทริปโตแฟนอยู่สูงมากคือโปรตีนที่ ทำไมเด็กๆเรา ถึงเลี้ยงข้าวบดกล้วยสมัยเด็กๆเพราะมันมีทุกอย่างเหมือนนมแม่ครบถ้วนหมดอยู่ในกล้วยเนี่ย ถ้าใครยังไม่อดนมนะ กินกล้วยไป พลังเหลือเฟือ คือกล้วย มีทริปโตแฟนเยอะแยะเลยนะ โปรตีนทุกชนิดหมด แล้วที่สำคัญคือถ้าเรากินเพียงพอไปออกกำลังกายเอนโดฟินจะหลั่งก่อน แล้วเราจะมีความสุขในการออกกำลังกายทุกชนิด เอนโดฟินจะหลั่งนะก็คือจะมีโปรตีนเนี่ยสร้างเอนโดฟินมีเซโรโทนินสูงมากถึงให้กินก่อนนอนนะ แต่ว่าในกล้วยหอม จะมีพวกเหล่านี้ใกล้เคียงกล้วยน้ำว้าแต่ว่าสู้กล้วยน้ำว้าไม่ได้ จะสังเกตคนโบราณไม่เคยมีเอากล้วยอย่างอื่นมาบดข้าวให้ลูกกินเลย มันเป็นภูมิปัญญาไทยนะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยแล้วมีเฉพาะประเทศไทย ผมจะบอกให้เป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็ไม่มีกล้วยน้ำว้าปลูกอย่างบ้านเราเป็นภูมิปัญญาไทยในการดูแลตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยนะเซโรโทนินสูงมากกินแล้วหลับสบาย ใครที่นอนไม่หลับกินกล้วยน้ำว้าเถอะครับนะ แล้วอย่ากินสุกนักมันจะอ้วน วิธีการกินจนสำเร็จนะ จนพอว่ากินเท่าไหร่ถึงจะพอนะ กินจนกว่าหายท้องผูกแล้วถ่ายไม่เหม็น ถ่ายไม่เหม็นเข้าใจไหม คือเข้าส้วมแล้วไม่เหม็นส้วมไม่เหม็นนะเพราะว่ามันเป็นดีท็อกที่ดีมากเลย มันจะล้างลำไส้เราหมดเลยนะ กินเช้า2 ลูกเย็น2 ลูกเช้าก็ถ่ายเย็นก็ถ่าย แล้วถ้ายังไม่พอถ้ามันยังเหม็นเมื่อไหร่แสดงว่าเรากินเนื้อสัตว์มากแล้วยังกินนี่ไม่พอมันยังไม่ดีท็อก เชื้อแบคทีเรีย anaerobe มันยังสูงมากมันก็เพาะทำให้มีกลิ่นเหม็น ถ้าเมื่อไหร่กินแล้วนะ ถ่ายไม่เหม็นนะนั่นอ่ะ คุณจะไม่มีทางเป็นโรคกระเพาะไม่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ไม่เป็นมะเร็งตับเด็ดขาด ผมรับประกันเพราะผมกินมาถ้าช่วงไหนผมไม่กินนะ ผมจะท้องผูก แล้วถ่ายมันจะร้อนมากแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเมื่อนั้นเป็นสัญญาณว่าอันตรายแล้ว เดี๋ยวจะเป็นมะเร็งลำไส้ได้ ผมรับประกันได้ว่าคนกล้วยกินกล้วยน้ำว้าเนี่ย ชาตินี้จะไม่เป็นมะเร็งลำไส้เลยนะ แล้วผู้ชายควรกินอย่างยิ่ง เขาบอกกินแล้วนะ อายุเท่าไหร่ก็เตะปิ๊บดัง